มา ตอนนี้เราอยู่ที่บูธ
ตัวนี้
Sunzola ครับ สวัสดีครับพี่เล็กครับ
สวัสดีครับ
ผมเห็นโซลาร์เซลล์จะเรียกโซลาร์เซลล์ได้ใช่ไหมพี่ตัวนี้
ได้ครับ เป็นโซลาเป็นนวัตกรรมโซลาร์เซลล์ดีกว่าครับ
อยากจะให้พี่เล็กพาไปชมหน่อยครับว่า ผมว่าแปลกใจมากว่าทำไมถึงเป็น <laughs> ใบแบบนี้
อ่า เรามาดูส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ <coughs> เห็น
มันมีอะไรที่เป็นส่วนประกอบของเขามีอะไรบ้างอ่าใช่พี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับ โดยตัวมาตรฐานเนี่ยจะอยู่แค่ส่วนนี้ก่อนนะครับ แค่ตรงนี้จะเป็นชุดมาตรฐานของเขานะครับ
อ๋อ
ก็จะมีตัวตัว body นะครับ ตัวคอที่เอาไว้เป็นแกนหมุน นี่เป็นสามแกนนะครับ
อ๋อครับ อ่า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 
แล้วก็จะมีแผง แผงทั้งหมดนี่สิบสองแผงนะครับ ก็รับ
ซ้อนกันอยู่มันจะเป็นซ้อน
ซ้อนกันอยู่ใช่ครับ เวลาพับเขาจะพับเก็บมาได้นะครับ
ถ้าผมเข้าใจคือพับแล้วมันจะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่
ถูกต้องเลยครับถูกต้องเลยครับ
ลงมาเป็นสามเหลี่ยมตรงนี้
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ก็แสดงว่าไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ครับไม่ใหญ่สูงประมาณสองเมตรกว่าๆครับผม
ไม่สูงมาก
โดยตัวแผงเนี่ยถ้าวัดถ้าวัดตามเนี่ยเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าเมตร
คือพับแล้ว โอ้ใหญ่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 
เส้นห้าเมตรครับผม ก็พับแล้วก็จะเหลือประมาณสองเมตรกว่าๆใช่ใช่เลยครับ
ก็คือสามเหลี่ยมเข้าสามเหลี่ยมลูกพอดี
ใช่เลยครับ
นะครับ control แล้วก็ตัวแบตเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างพี่ อยากจะทราบ
อยู่ด้านในเลยครับ เป็นนี้เป็นชุดชุดสำเร็จรูปครับผม
อ๋ออยู่ใน
เป็น complete set เลย อินเวอร์เตอร์ กับแบตเตอรี่ แล้วก็ชุด control จะอยู่ด้านในเลยครับ
ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะครับว่าชุดแบบ controller ในในที่นี้ก็คืออยู่ในตู้นี้หมดเลย
ใช่ครับ
ถ้าชาร์จเต็มที่ของเขาเนี่ยใช้งานได้ประมาณกี่ชั่วโมง
อ่าถ้าพูดง่ายๆคือถ้าแอร์ เครื่องปรับอากาศสองตัว
อ่าฮะ
นะแล้วก็มีอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยอยู่ได้แล้วยังเหลือหนึ่งวันสบาย
อืมในกรณีบ้าน
ๆก็ยังเหลือ
บ้านขนาดกลาง
ใช่ครับขนาดกลางครับสองสามห้องนอนเนี่ยสบายๆครับผม
อ่าบ้านขนาดกลาง แล้วชาร์จทีหนึ่งอยู่ได้กี่ชั่วเอ้ยชาร์จใช้เวลาชาร์จกี่ชั่วโมงพี่ประมาณประทานโทษ
ทั้งวันเนี่ยครับผมมันจะสามารถเก็บพลังงานได้ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด กิโลนะครับผม
โอ้เยอะนะ
ครับผม
ก็คือถ้าสมมุติว่าไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้เต็ม full full charge ขนาดนั้นก็อาจจะมีวันสองวัน
ได้ครับ คือเนี่ยเราไม่ได้ชาร์จมา สี่ห้าวันแล้ว แล้วเราก็มาที่งาน
อ๋อ
ก็ยังอยู่มีพลังงานอยู่ครับ สามารถใช้ได้ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับว่า ลูกค้าเนี่ยครับจะเอาไปใช้ทำอะไรครับผม ใช้แบบไหนบ้างนะครับ
อืม
เพราะว่าโดยตัวเขาเนี่ยไม่ได้แค่สร้างสร้างพลังงานอย่างเดียวครับผม เขายังจะไปเสริมสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กรได้
อ่าครับ
นะครับ แล้วก็ไป สร้างการรับรู้ให้กับ คนทั่วไปแล้วก็พนักงานได้ครับสำหรับ หน่วยงานราชการที่ต้องการให้ตระหนักรู้กับความทางด้านพลังงานสะอาดนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวช่วยที่ ให้ดึงคนเข้ามาให้ความสนใจได้นะครับ
ทีนี้อย่างที่พี่บอกว่า <coughs> มันมีแกนอย่างเงี้ยมันทำงานยังไงพี่แกนรับรับรับแดดรับโซล่า
แกนนะครับตัวนี้นะครับเขาจะทำงานเป็นสามแกนก็คือสามารถที่จะกางแล้วหุบขึ้นลงซ้ายขวาได้
อ่า
อันนี้ก็เป็นสามแกนเลย ก็คือถ้ามองง่ายๆก็เหมือนคนไปทำงานเนาะเช้าพระอาทิตย์ขึ้นเขาก็ทำงานด้วยก็กางออก
อ่า อันนี้ทำทำงานตาม เอ ไอ ที่เป็นแดดหรือว่าเราตั้งเวลาไว้พี่
อ่ามีทั้งสองอย่างคู่กันครับผมเป็น programmable ครับผมเข้าไปนะครับผมก็คือเข้ามาก็คือกางออกตอนมีแดดแล้วก็
อ๋อดีดีเลยดีเลย
tracking ก็คือ follow ตามแดดไปเลยตามดวงอาทิตย์ไปเลยพอตกเย็นปุ๊บเขาก็หุบใบนะครับ
อืม
และในขณะเดียวกันเขาก็ทำความสะอาดตัวเองไปในตัวเลยนะครับ
เฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อ่าฮะ ไม่ไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกระแสลมแรงๆเนี่ยครับผม
ครับพี่ ปัญหาก็คือพายุ
ใช่ครับเขาจะหุบตัวเองเก็บตัวเองนะครับรักษาตัวเองไปในตัวเลย
อืมเพราะว่าไม่งั้นมันจะโต้ลม
ใช่ครับตัวนี้ครับผมมันจะเป็นตัว ตัว detect นะครับผม
อ๋อจับลมจับความจับความเร็วลม
ใช่ครับ จับกระแสนะครับก็คือถ้าถ้าประเมินคร่าวๆนะครับถ้าเรากางร่มเนี่ยแล้วร่ม ไปข้างหลังอ่าตัวเขาจะหุบเองนะครับ
เริ่มตีแล้วเริ่มตีแล้ว อ๋อ
เพราะบางครั้งเราวัดไม่ได้ยี่สิบกิโลเมตรมันเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ
ก็คือตัวเนี้ยจะบอกเราได้เขาจะบอกแทน
ใช่ครับเป็นเซ็นเซอร์ครับผมเป็นเซ็นเซอร์
อืม
ในขณะเดียวกันเราก็มี option ถ้าลูกเห็บตกอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยก็จะมีเซ็นเซอร์ตกกระทบ ถ้าลูกเห็บตกเขาก็จะหุบอีกเหมือนกันครับผม
อ๋อ อ๋อใช่เพราะว่าถ้าหุบปุ๊บมันก็จะไม่กระแทกกับตัวตัวตัวจานแล้วมันก็จะตั้งตรงมา
ไม่ไม่กระแทกครับ เมื่อเข้าสู่เหตุการณ์ปกติประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะกางออกเอง
อืม
ดูแลตัวเองแบบสร้างพลังงานอย่างเต็มที่ครับ
แล้วตัวเนี้ยเหมาะกับงานประเภทไหนบ้างพี่
อ่าเหมาะจะเรียกว่าเหมาะกับ ทุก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 หน่วยส่วนงานนะผมไม่ว่าตามบ้านนะครับที่เป็นรีสอร์ทหรือเป็นอะไรเงี้ยครับอยู่ห่างไกลที่แบบต้องการปลีกวิเวกเงี้ยติดตั้งได้สบายเลยนะครับ
อืม อืมอืมอืม
หรือว่าเป็นส่วนของอ่ากิจการต่างๆนะครับผมเอาไปตั้งไว้ที่หน้าสำนักงานหน้าออฟฟิศหน้าโรงงานเนี่ยครับ จะทำให้รับรู้ได้ว่า บริษัทของท่านโรงงานของท่านเนี่ย กำลังไปสู่พลังงานสะอาด
อ่า
เป็นเหมือนสัญลักษณ์ครับผมในขณะเดียวกันตัว body นะครับผมสามารถที่จะ wrap ทำโฆษณาขององค์กรนั้นๆได้ ภาครัฐเนี่ยครับก็สามารถนำไปเป็น ศูนย์เรียนรู้และด้านพลังงานได้ครับ
คือไม่จำเป็นต้องเป็นติดบนหลังคาแล้ว
ไม่จำเป็นครับอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับคือติดบนหลังคาเราไม่สามารถให้ให้ผู้ดูผู้ชมเนี่ยรู้ได้ว่าพลังงานเขาเป็นบริษัทหรือว่าเป็นหน่วยงานที่แบบไปในด้านพลังงานสะอาด
อืม ครับ
นะครับ
ทีนี้สำคัญราคาของชุดนี้ในเบื้องต้น
ราคาชุดนี้นะครับราคาชุดนี้ตัวนี้ แบตเตอรี่ สิบ เค นะครับผมแล้วก็เป็น off grid อยู่ที่หนึ่งล้านสี่
หนึ่งล้านสี่
สำหรับในโปรโมชั่นในงานนี้นะครับถ้าจองหรืออะไรนะครับก็จะมีส่วนลดพิเศษให้
อืม
นะครับผม
ใครสนใจก็มาที่บูธของ Sunzola ได้เลยนะครับแต่ว่ามีรถรถลากมาด้วยไหมพี่
เรียนเชิญเลยครับ Sunsola นะครับ อันนี้เป็น option ครับอันนี้เป็น option นี่
<laughs> โอเค option
option สำหรับออกนอกพื้นที่นะครับผมตัวนี้
ก็ลองมาคุยกับซันของพี่เล็กได้ว่ารถเนี่ยบวกไปอีกเท่าไหร่นะ
option รถนี่ก็ประมาณ ห้าแสน ครับ
ห้าแสนอ๋อ
ครับผมเพราะว่านี่เป็นตัวรับ suspension อย่างดีนะครับผม
อ๋ออ่าอ่า
ขับไปแล้วไม่สะเทือนอันนี้เราวิ่งไปเขาใหญ่มาแล้วนะครับวิ่งขึ้นโคราชมาแล้วก็คือไม่สะเทือนนะครับผมใช้งานได้อย่างดีครับผมนิ่งมาก
เพราะว่าถ้าสั่นสะเทือนปุ๊บก็จะมีผลต่อตัวโซลาร์เซลล์
ใช่ครับใช่ครับเราจะมีตัว support ให้เรียบร้อยครับผมสามารถออกนอกพื้นที่ได้ครับผม
อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสั่งเนี่ย มันใช้ระยะเวลา
ระยะเวลาในการสั่งเนี่ยครับก็คือต้อง pre-order ประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันครับผม
อ๋อ
เราต้องการที่จะ wrap body อะไรเนี่ยแจ้งเราได้จะโฆษณาอะไรเนี่ยได้เลยนะครับผม
ได้ก็ประมาณนี้เป็นถือว่าเป็นนวัตกรรมที่มามาปุ๊บแล้วแบบต้องเข้ามาดูอ่ะนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ
ต้องมาครับ
พลังงานสะอาด Sunzola นะครับ ขอบคุณพี่เล็กมากครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ